สวัสดีครับผมสวัสดีที่ทุกท่านครับผม ครับ มื้อนี้มาพบพ้อกันตอน บ่ายๆครับผมมื้อนี้แอดมาติดตามแนวทางตัวเลขที่ วัดป่าโคกหนองจิกครับผมหรือว่าสวนป่าพยุงธรรมนะครับก็มีในส่วนของ
แม่นครับแม่น
พ่อเสริฐนะครับก็มีทั้งพระอาจารย์นะครับ ที่เพิ่นมาเฮ็ดมาสร้างอยู่นี่ครับ โอ้งวดวังหันแล้วก็มีคุณแม่ครับ คุณแม่เจ้าของที่
เจ้าของที่เพิ่น
ครับที่เพิ่นบริจาคเนาะบริจาคที่ งวดวังหันนี่ โอ้ทั้งบนทั้งล่างเนาะความฝันของคุณแม่ครับ
แม่นแม่นครับเพิ่นฟันทั้งบนทั้งล่างครับ
แต่ว่าเสียดายแอดบ่ได้เข้ามา งวดที่ผ่านมาครับบ่ได้เข้ามาติดตามแนวทางเลยเนาะครับกับบ่ได้ ก็เลยบ่ได้เอามาฝากมาตอน แต่ว่าก็มีทางช่องอื่นเขาเจ้าก็ ถ่ายทำไปอยู่ดอกครับ
มาหลายอยู่มาหลายอยู่
ครับก็ ที่เขาเจ้าลงไปเนาะครับ แต่ว่างวดนี้ครับเป็นนิมิตหมายอันดีแอดก็เดินทางเข้ามานะครับกับมาพ่อเสิร์ชอยู่นี่ละนะครับกับมาเบิ่งน้ำครับว่าเพิ่นเฮ็ดเพิ่นสร้างฮอดไสแล้ว เนาะเดี๋ยวถ้าจังไดก็สิได้ทายให้ FC เบิ่งครับผมสิ่งที่ ทางพ่อเสิร์ชพ่อสมคิดนะครับแล้วก็พระอาจารย์เพิ่นซอยกันเฮ็ดกันสร้างสำหรับ สถานปฏิบัติธรรมสวนป่าพยุงธรรมครับผมเดี๋ยวเบื้องต้นครับไปพูดคุยกับ พ่อเสิร์ชกันก่อนครับผม
ค่ะ
สวัสดีครับพ่อเสิร์ชสวัสดีคร
สวัสดีค่ะพ่อเสิ
ครับผมครับ
ับ
ร์ชสวัสดีค่ะ
ผมครับผมครับผม
โอ้ยงวดวังหัน
ทางช่อง
ผมบ่ได้เข้ามาแม่พ่อ
แม่นก็ว่าอยู่ว่าเที่ยวพอ
<laughs> ยากหลายทาง
คนมีโชคคือบ่เข้ามาเนาะทีมงานพ่อใหญ่อันบุญพารวยบ่เห็นเข้ามาจักคนเนาะมีแต่ทีมงานอื่นเขาเจ้าเข้ามาเนาะ
ค่ะ
โอ้ยแต่ว่าเลขพ่อเสิร์ชนี่ก็ เลขหลักนี่โอ้เข่า83เต็มๆเลยเนาะพ่อเนาะ
แม่นครับแม่นครับ
เลขหลัก831แม่นบ่
แม่นครับแม่นแม่น
ครับ
เลขวิ่งพ่อเสริฐบ่เคยหลุดออกจากหน้าจอจักงวดแต่เฮ็ดมานี่เป็นปี2 ปีแล้วบ่มีว่าหลุด
ครับ ครับ สามตัวมาสามตัวสามตัวมาสองตัวสามตัวมาหนึ่งตัวครับ
แม่นครับมาจังซี่ตลอดครับลังเสียมา
ครับมาแน่นอน
ฮอด3ตัว
ทั้งเทียมมาหัดสามตัวเนาะ
แม่นครับแต่ว่าแนวทางต่างประเทศมา3ตัวมาเห็นอยู่แทบทุกมื้อ
ครับแต่ใส่ประเสริฐงวดวังหันลองเปิดให้เบิ่งรูปเป็นไหน
ครับผม
งวดวันที่1 กันยายนนะ
แม่นแม่นครับไอ้งวดวันที่1 กันยายนนี่ครับ
ครับ โอ้ยแดงจึงคืง
นี่ครับ รัฐบาลไทยวันที่1เดือน 9ปี65พ่อเสริฐไทยวิ่ง8ล่อง3กัน1นะครับสำหรับงวดที่แล้ว
ครับ ครับ
การซึ่งปรากฏว่าเลขตัว83เนี่ยมันขึ้นตัวแล้วนะครับ8371 6167 3811 3723 2716คนแลนน้ำเลข27พี่น้องงวดเมื่อกี้เนี่ย
ครับ
ค่ะ
คนแลนน้ำเลข27ของพ่อเสริฐก็มีกัน2808 0838 3188เลขมันมา83ตัวเก่า แสดงว่าเลขนี่กว่าประเสริฐเนี่ยเลขตัวใดมาแห้งก็คือตัวนั้นออก
ครับ
เพราะว่าตัวเก่าว่าตัวใหม่ถ้าตัวใดมาแห้งตัวนั้นออก
3883นี่ในกรอบมาสามคู่ผลตัวหัน
แมนครับ
โอ
มันอ้างสี่ตลอด้ บัดนี้งวดนี้พ่อเสริฐแห่งย่นตัวเลขลงให้หน่อยลงที่สุดให้ FC ได้ตัดสินใจว่าเอามันมอๆโลดสำหรับงวดต่อไปนี่
เต็มเนาะ ครับ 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 อืม
ค่ะ
สิย่นลงให้ย่นลงให้อีก
ครับผม เนาะ
แต่ว่าโค้งสุดท้ายพ่อเสริฐกับฟันตัวเดียวตลอดนั่นแหละ
ของสุดท้ายนี่ฟันตัวเดียวพร้อม
ฟันตัวเดียวตลอดไอ้จังงวดออกงวด42นั่น พ่อเสริฐกับฟันล่าง
ครับ
44ป้องเดียว
โม
ค่ะ
บ่เป็นให้42นี่ให้44ป้องเดียว
ออกที่สองมานี่
แม่นออก 42
โอ้ย
เป็นสั้นละ
เอา มานี่งวดนี้พ่อเสริฐฟันถึกหรือฟันหลุยงวดนี้
งวดนี้น่าจะถึก
บ่
น่าจะถึก
นี่งวดนี้งวด
โอ้งวดเนี่ย
วันที่หนึ่งนี่ครับฟันตัวไหน
งวดนี้พ่อเสริฐฟัน31
ออก32
แมน
<laughs>
ฟันไป31งวดเมื่อกี้ฟัน31
ค่ะ
เอา
831เลย
ครับผม
ค่ะ
บ่มีตัวเพี้ยน
เอา มานี่เอามานี่พักไว้ก่อนครับมานี่งวดนี้ได้เห็นตัวข้อมูลแล้วมานี่เป็นจังไดมานี่เรื่องการเหตุการสร้างของ
ครับผม การเหตุการสร้างกันรู้สึกว่าไอ้คืบหน้าไปหลายแล้ว
สถานปฏิบัติธรรมเฮา ครับผม
คืบหน้าไปหลายแล้วทางกุฏพระอาจารย์กันแล้วแล้วกุฏแม่ขาวเพิ่นกันแล้วแล้ว
ครับ
ค่ะ
บัดนี้มีพอเพิ่นมาจากทางไอ้ ทาง กระนวนเพิ่นมาซอยเพิ่นมาซอยอยู่นี่เพิ่นมาซอยทางป่าทางหยังเฮ็ดว่าเป็นผู้บ่ง่ายก็เป็นผู้บริหารผู้หนึงในนี่ละ
ครับ ครับ ครับ
ซอยทั้งครูบาอาจารย์เพิ่นเป็นลูกศิษย์ลูกหาเก่าเพิ่นที่ตามกันมา
ครับ
ค่ะ
ซอยสร้างก็ประจำอยู่นี่ก็คือพ่อเสริฐพ่อประดิษฐ์
ครับผม
ค่ะ
ครับ
พอคำเบา
ค่ะ
ครับ
ประจำอยู่นี่
ครับผม
พอสมคิดกับแม่นี่เพิ่นก็สิซ้ำหน้ามื้อนี่ล่ะเดี๋ยวเพิ่นก็มีเวลาเข้ามาซอยแล้ว
เอาคนดำหน้าพันแล้วอีกว่าเดี๋ยวนี้
ยังครับยังแต่ถามเพิ่นเอา
โอ้ยอยู่บ้านผมห้องจะได้เกี่ยวเหรอเนี่ย
แต่ถามเพิ่นเอาเพิ่นซ้ำมื้อนี่ละ แต่ถามเพิ่นเอา
เอามานี่ขาดเหลืออีกอยู่แน่ครับตอนนี้
นะตอนนี้บ่เรื่องขาดเฮาก็เริ่มต้นไว้เริ่มต้นแต่อันเฮาเอาตอนสำคัญแต่ก่อนคือ
อาบด่วนๆนี่
ด่วนๆนี่คือที่ต่อน้ำที่ต่อน้ำที่เข้าห้องน้ำก็ซึ่งเหลืออยู่ประมาณท่อ4นิ้วกับ4หุ่นก็ประมาณอยู่จัก2มัดนี่ก็พอแล้ว
ทอสองมัดบอกครับ
ครับผม2มัด บ่เกินนั้นนะคือเอาซ้ำนี่ก็พอแล้ว
ครับ ระยะทางมันไกลปานไหนล่ะพ่อ
ระยะทางจากบ่อน้ำมาลงมานี่ประมาณ260เมตรครับ
สองมัดกับสิพ่ออยู่แมันบ่
บ่อพอลงมาเบิดแล้วครับลงมาเบิดแล้วเหลือแต่สุดที่ต่อเข้าห้องน้ำห้องหยังซื่อ
อ๋อสองมัดแมันบ่
อ๋อ
แม่นครับคือเฮาต่อจากท่อนิ้วครึ่ง
ครับ
ลงมาเป็นนิ้วหนึง
ครับ
โหลดมาเป็น6หุ่น
ครับ
แล้วก็โหลดมาเป็น4หุ่นแต่น้ำมันยังแห้งอยู่
อ๋อ ครับผม
รู้สึกว่าน้ำยังไหลดีอยู่
อ่ะ มานี่
มานี่ขั้นตอนต่อไปนี่ก็คือ
ครับ
โซลาร์เซลล์ที่ใส่ไฟให้ครูบาอาจารย์เพิ่นได้ชาร์จไฟได้ใส่ไฟเนี่ยก็มี
ครับ
ลูกศิษย์ลูกหาพระลูกศิษย์พระอาจารย์เพิ่นมาจากทางบึงกาฬ
ครับผม
เพิ่นที่เขามาเฮ็ดให้ก็ขาดประตูปัจจัยอยู่นี่ประมาณจักสิแม่น 5,000 นี่ล่ะประมาณนี้เพิ่นว่าน่ะ
ครับ
ค่ะ
ประมาณ 5,000 เพิ่นว่าเพิ่นสิเอากองไฟครับเอาหม้อแบตมาให้ว่าซั่น
อ๋อ โอ้บ่หลายพ่อบ่หลายเดี๋ยวแนวทางต่างประเทศก็ให้เขาซุมืออยู่ป่านนี้บ่โดนดอก
ครับครับผม แม่นครับ ได้อยู่ครับมันเทิงว่ามีพี่น้องพี่น้องแอดมินหลายช่องเขามา
ครับ
ค่ะ
ซอยกันครับผู้นั้นซอย5
ครับ
บาท10 บาทก็แล้วแต่ทาง
ค่ะ
อืม
FC เขาจะก็ซอยเข้ามาอยู่
ครับ
ก็มีผู้ละเล็กผู้ละหน่อย
ครับอ๋อ
ก็รู้สึกว่าเป็นนิมิตหมายที่ดี
ครับ
ซึ่งเดี๋ยวนี้ พระ หลวงพ่อแถวเฮาน่ะทางวัดศรีริพรทางวัดบ้านหนองผือน้อยน่ะเพิ่น
ครับ
ค่ะ
ยื่นมือเขามาซอย
อืม
ซึ่งเพิ่นได้นำพระประธานเขามาให้เฮาแล้วได้กราบได้บายแล้ว
ครับ อืม
บัดนี้อาทิตย์หน้านี่เพิ่นว่าสินำของกับระฆังหรือว่ากับหยังเนี่ยเพิ่นว่าจะเข้ามาซอยอีก
อ๋อพระประธานที่เห็นตั้งอยู่ด้านหลังนี่เนาะ
ค่ะ
แมนครับนี่ผู้แถวเพิ่นนำเขามาถวายครับ
ครับเนาะ ที่ตั้งอยู่ด้านหลัง
แมนครับ
เอาบัตร
เพิ่นสิเฮ็ดหลายแนวอยู่เฮาก็ไปเรื่อยๆนั่นล่ะ
ครับผม เสือสิผ้าเบิ้งแล้วครับว่าที่ว่าสิท่อที่สิใส่อันเพิ่นสิต่อจังไดครับผม
ครับผมครับกสิต่อจากนี้กสิไปลัดป้าไปนี่ไปเข้าห้องน้ำแล้วก็สิแยกไปไอ้ทางกุดของแม่ขาวเพิ่นน้ำครับ
ครับ คือตอนนี้ที่ต่อมาจากไอ้บ่อน้ำนี่ประมาณ200 เมตรต่อมาฮอดนี่แล้ว
ครับ ครับผมประมาณ220 30 เมตรมาเนี่ยครับตองมาแล้ว
ครับ
ค่ะ
ก็ซึ่งเบิดค่าใช้จ่ายไปแล้วประมาณ2,000กว่าแล้วครับ
ครับ
ค่ะ
ลงมานี่
ก็เหลือแต่บัดนี้ก็สิต่อเข้าทั้งในส่วนเข้าห้องน้ำ
วันนี้ ครับต่อไปเข้าห้องน้ำซึ่งห้องน้ำนี่ก็ FC เฮานี่ล่ะเพิ่นรักษาหายเพิ่นก็
ครับ
มาถวายห้องน้ำ
ครับ
ค่ะ
สร้างห้องน้ำให้
สั่งแล้วเหรอบ่ครับห้องน้ำ
ก็บ่ทันแล้วครับมื้อนี้คนในบ้านคนเสียชีวิตก็เลยได้หยุดซะก่อน
อ๋อ
อ๋อค่ะ
ซึ่งเป็นวันพระพร้อมวันพระผู้เพิ่นบ่เฮ็ดงานอยู่นี่
ครับ
ค่ะ
เพิ่นคลำ
บานี้ก็ ต่อท่อนี่ไปเข้าทางส่วนกุฏิไปเข้าห้องน้ำอยู่ฝั่งพูนอยู่ฝั่งพุ่นครับ
ครับผมย่างก็เบิ่งกระแดดย่างไปซ่อม
อยู่ฝั่ง
ค่ะ
ห้องน้ำ
ทางพุ่นแล้วก็ต่อไปใส่อีกพอนี่บอกกุฏิ
เอากุดแม่ขาวเนี่ยครับ
กุฏิแม่ขาว
ครับปกติแยกไปโรงครัว
ครับ
แยกไปโรงครัวอีก
อันนี้ก็คือ
เดี๋ยวคุณแม่ไผนี่ที่เพิ่น
อันนี้คือแม่โอ้แม่สวัสดีครับ
แม่หวัดดีค่ะ
นี่ครับคุณแม่ที่ได้ทั้งบนทั้งล่างงวดที่ผ่านมาครับ
แม่นครับแม่นแม่ไผนี่
อ๋อ
แต่ FC ติดตามเดือนนี้เป็นล้านแล้ว
แต่ว่างวดนี้เพิ่นยังบ่ทันฝัน
<laughs>
ย่างเพิ่นว่า
อ๋อ
เดี๋ยวถ้าคุณแม่ฝันแล้วก็สิ
ล่อ
บอก
นำเสนอ
แมนมานำเสนอ FC เนาะค่ะ
ครับผมนำเสนอ FC ท่าน
ค่ะ
ค่ะ
มาเบิ่งน้ำก็เช็ดน้ำ
เอาคุณแม่มาเบิ่งน้ำนี่นะครับกับ
ค่ะ
ไหลดียัง
มากุฏิแม่ขาวครับผมเราก็ติดต่อไปทางโรงครัว
ทางโรงครัวครับ ก็ที่สำเร็จแล้ว
ครับไม่เล่าสองมัดตีพอ
ครับประมาณ2 มัดนี่นะครับ
แล้วเราสองหมัด
ไหนครับโรงครัวอยู่วางไหน
โรงครัวพุ่นนี่ครับพูนทางเข้ามาโรงครัวนะ
อ๋อพูนครับโรงครัวครับโรงครัว
เขาจะแยกเป็นสามทางไป
กะจักสีว่าจังไหนเนาะอันเพิ่นเอิ้นว่าโรงครัวแต่ว่าอันมุ้งอันผ้าใบครับ
มันก็คือเขาเฮ็ดสมมุติขึ้นมาซะก่อนแล้วเบื้องต้น
มุงผ้าใบ
สมมุติว่าเป็นโรงครัวอยู่ครับพอบ่ทันได้เป็นโรงครัวครับอีหลีปานใด เนาะ
อันนี้
แม่น
ทางงานก็เป็นหอฉัน
ครับ
นั่นแหละหอฉันทางงานนั่นนะ
ท่อน้อยๆ ท่อน้อยๆสองมัดดิพ่อ
หอฉันนี่บ่ค่ะ
ครับผมประมาณนี้แหละครับประมาณนี้แหละ
สองมัดก็บ่หลายปานใดเนาะประมาณจัก
แม่นครับแม่นครับ
4-5 พันประมาณนี้มัน
บ่ถึงครับบ่ถึงบ่ถึงบ่ถึงครับบ่
บ่ถึงมันบ่ อ๋อ เอาเดี๋ยวคิดว่าบ่โดนหรอกพ่อน่าจะพอได้อยู่คิดว่าครับผม
ครับผม
เอาเดี๋ยวนี่ครับเนาะก็เป็นบริเวณที่เพิ่นกำลังเฮ็ดกำลังสร้างเนาะ
ครับอันนี้คือวิหารปูครับตัวขาวๆนี่คือวิหารปู
ครับ มันวิหารปู
ค่ะ
ด้านหลังนี่ก็เป็นของไอ้ญาสินเหียนญาสินลามเพิ่น
ครับ
อ๋อค่ะ
เฮ็ดให้เพิ่นเบิดแล้วอันใดก็เฮ็ดเพิ่นเบิดแล้ว
ครับ
เพิ่นให้ลูกหลานแล้วเดี๋ยวนี้
ค่ะ
แล้วก็ นี่ก็เป็นกุฏิพระอาจารย์ครับ
ครับเป็นกุฏิพระอาจารย์
กุฏิพระอาจารย์เพิ่น
ครับผม
นะครับกะพอได้อยู่ในเศร้าแล้วล่ะครับ
พอได้อยู่เขาพอได้ลบผล
เหลือที่จำเป็นตอนนี้คือแค่ต่อระบบน้ำซื่อๆครับ
แม่นะครับระบบน้ำกับไฟเท่านั้นครับขาดอยู่ตอนนี้
ทอสองมัด
อันแนวอื่นเขาจะค่อยว่ากันที่หลัง
ครับพูนห้องน้ำอยู่ไกลๆ
อันนั้นห้องน้ำนั่นก็คือ
ค่ะ
พุ่นครับ
ห้องน้ำนั่นก็คือเพิ่นมาถวายเพิ่นรักษาหายเพิ่นเลยมาไอ้เป็นสร้างพร้อมเป็นผู้ออกค่าใช้จ่ายต่างๆพร้อม
เอาเดี๋ยวพ่อรักษาหายเพิ่นรักษาอย่าง
พระอาจารย์เพิ่นรักษาทั้งเกี่ยวกับโรคเกี่ยวกับไสยศาสตร์อะ
อ๋อค่ะ
เกี่ยว ถือคุณไสหรือว่าผีไห้ผีนายหรือว่าต่างๆน่ะเพิ่นสินั่งย่านเบิ่งแล้วเพิ่นก็สิรักษา
ค่ะ
โอ้คือประมาณว่า
เพราะ
เป็นโรคที่บ่ฮู้จักก็ไป
แม่นครับเป็นโรคที่บ่รู้จักคือนอนติดเตียงนั่นแหละ
แต่ โรคบ่ฮู้จักโรคนอนติดเตียง
อ๋อค่ะ
แม่นแม่น
ตรวจกับบ่ฮู้สาเหตุจักเป็นหยังประมาณนั้น
แม่นแม่นแม่นครับโรคบ่ถือยานั่นน่ะ
ครับผมก็คือ
ค่ะ
ก็สามารถ มาให้พระอาจารย์เพิ่นเบิ่งให้ได้
แม่นครับแม่นแม่น
เนาะครับเนาะ แต่ว่าอันนี้
แต่ซึ่งยกตัวอย่างให้ที่ FC เขาเจ้าฮู้จักทั่วประเทศก็คือแฟนของเจจินดาเพิ่นน่ะ
แฟนของเจจินดา
แม่นครับ
ค่ะ โอ
ที่เพิ่นหายไปแล้ว
้
ที่หายแล้วเนาะแฟนเจจินดาหายแล้วตอนนี้
ครับผมครับผม แล้วก็ไอ้ลูกศิษย์ลูกหาพระอาจารย์ที่เพิ่นนำมานี่ก็
ครับ
มาต่างจังหวัดนี่ก็มาหลายทุกจังหวัดเพิ่นล่ะเพิ่นขึ้นมาหาพระอาจารย์
ค่ะ
แต่
ค่ะ
ครับแต่ว่าก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลเด้อครับพ่อพี่น้องครับผมฟังแล้วก็ให้ใช้วิจารณญาณครับผม
แม่นครับแม่นแม่นแม่น แม่น แม่นครับ
อันนี้เฮาก็บ่ได้ คือหันเว้าไปหลายก็สิว่าอัน
แม่น
อวดอุตตรงอุติอันนี้บ่แม่นเด้อคุรับเด้อ
อ ตริบ่แม่นอันนี้คือ
ครับเป็นความเชื่อ
ผู้ใดศรัทธาจังค่อยเข้ามา
ส่วนบุคคลครับผม
ค่ะ
บ่ได้มีการหลอกลวงก็คือเพิ่นรักษาทางนี้
ครับ ครับ
ค่ะ
เพิ่นเอาเพิ่นใช้เทพรักษาทางพระอาจารย์เพิ่น
เอา มานี่กะ บัดนี้เฮาก็สิเว้าเรื่องแนวทางตัวเลขงวดสิมานี่พ่อ
แม่นครับบ่ไปยัง
เอาจังไดยืนอยู่นี่รถบ่
ไปทางหอฉันครับมันค่อยนั่น
เอาไป
ไปทางหอฉัน
ไปค่ะ
รัฐบาลไทยของพ่อเสริฐครับผม
ครับผม
ค่ะ
งวดวันที่
งวดวันที่16เดือน9ปี65ซึ่ง
16
งวดนี้พ่อเสริฐมีความมั่นใจว่าเลข3ตัวนี่น่าจะกอดข้อกันมา เลข3ตัวเนี่ย
ครับผมน่าจะกอดข้อกันมากดีพ่อ
เด่น ครับผมเด่น5รอง6กัน1
ครับผม
ค่ะ
พ่อเสริฐมีความใจว่าเลขชุดนี้น่าจะกอดข้อกันมา ซึ่งเลขพ่อเสริฐนี่ถ้าพี่น้อง FC เคยตามพ่อเสริฐมากอะเลขในกรอบนี่บ่รอดจักงวด
ครับ
เลขในกรอบนี่ กกรอบแรกกะ 8165กรอบ2กะ5136
ครับ ครับ
กรอบ3กะ 7168กรอบที่4กะ1556แล้วก็กรอบต่อมานี่ก็4917แล้วก็1982
ครับ
3105 3578ถ้าถามพ่อเสริฐนะตอนนี้ไอ้พ่อเสริฐฟันธงไปที่156ได้พี่น้อง ชุดเลข 3ตัว
15 ค่ะ
ปล่อยไปคือ156ตะกอนเบื้องต้น
เอาสามตัวเด่นร่องกันนี่ผสมกันเลยเห็นบ่พอจับใส่กันเลยเห็นบ่
แมนครับจับด้วยกันเลยครับเพราะว่าพ่อเสริฐมีความมั่นใจว่าเลข3ตัวน่าจะกอดข้อกันมา
ครับ
แต่มันก็เคยเป็นอยู่ที่ตลอดนะเพราะว่าแนวทาง รัฐบาลหรือแนวทางต่างประเทศคือกันเบิด
ครับ
ค่ะ
ซึ่งเลขพ่อเสริฐแล้วคันเลขรัฐบาลออกมาปุ๊บเนี่ยก็คือปล่อยต่องวดทุกงวดเลย
ครับผม
บ่ต้องรอเลขดังทางอื่น
ครับ เด่น5รอง6กัน1 ครับผม
กันหนึ่งครับผม
ส่วนเลขในตารางจับคู่นี่2 4 6 8 10 12 14 16คู่เนาะ
16คู่
คู่
ฮอดมือพ่อเสือตัดให้เหลือแถว2ตัว2 คู่
ครับ คู่ใดมันมาดูกับมูล่ะพ่อนั่น
ถ้าถามพ่อเสือก็คือ เอาเลขเด่นเลขร่อง เลขตัวกันนี่มาจับเลขคูณเลขกรอบนี่พี่น้องมักหาพี่น้องหาแลนหาช่องหาว่าหาอยู่ไส
ครับ
แต่พี่น้องมักหกก็แลนหาเอาหกแลนหาช่องที่มีหก
อืม
ถ้ามักหนึ่งก็แลนหาช่องที่มีหนึ่ง
ครับ
ค่ะ
บ่ต้องซื้อหลายตัว
ค่ะ
มักตัวไหนคือเอาตัวนั้น
ครับ
มันจะออกของมันเองเลขในกรอบนี่ออกแน่นอน
ครับผม
จังไหนก็ออกเลขในกรอบนี่บ่รอด
ขังใส่ตารางไว้เลยว่าขังใส่กรงไว้แล้ว
เพราะ ตามที่ช่องนี้มันโปรโมทผมบอกว่าพ่อเสริฐ44 ปีไม่เคยรอดไม่เคยพลาด
ครับผม
ค่ะ
อันนี้คือเรื่องจริง
ครับ ก็คือ เด่นรองกันก็คือเลข3ตัวนี้บ่เคยหลุด
แมนครับไม่เคยหลุด
อย่างน้อยๆต้องมา1ตัว
แมนอย่างหน่อยขึ้นมาตัวหนึ่งอยู่แล้วล่ะ
ครับถึงแม้ว่าบางงวดจับคู่อาจจะหลุดนะพ่อเนาะ
แมนครับตัวหนึ่งบ่หลุด
แต่ว่า เด่นร่องกันนี่บ่หลุดแน่นอน
ครับบ่หลุดครับบ่หลุด
ครับ
ซึ่งงวดเมื่อกี้เนี่ยพอเสือกับฟันส่งไปที่831มันก็ มา32
ค่ะ
ครับ83ก็เข้าอยู่ได้พ่อ83นะ 83 นี่เป๊ะๆ
แมน83เขาแต่คนว่าเลขตัวเก่าคนบ่ซื้อ FC เพิ่นบ่ซื้อ
ค่ะ
<laughs> เออ เอาบานี้เดี๋ยวเราพ่อถือนิ่งๆจักหน่อยเด้อบานี้ผมสิถ่ายรูปเด้อถือนิ่งๆนะครับ
ครับผม
ไอ FC เพิ่นไอ้ตะแคปหน้าจอนำ เอาข้องท้ายบานี้
โอเค
เอาก็ ถือว่าชัดเจนครับแนวทางของพ่อเสริฐครับ
ครับผม
เดี๋ยวโค้งสุดท้ายพ่อเสริฐสิฟันทุ่งว่าเม็ดใด
ครับผม ตัดไข่เลยครับตัดไข่เหลือ
ครับ
เลข3ตัวชุดเดียวเลข2ตัว2หาง
ครับผม
ค่ะ
มือสุดท้ายเมื่อมือสุดท้ายแล้วก็ก้อนมือสุดท้ายอยู่เพราะแต่มันคนที่มีหลายช่องเข้ามามันจะ
ครับผม ครับ
ทับกัน
ค่ะ
ครับ
ก็คือเลขผู้ใดมาในตัวเก่านี่นะ
ครับผม
ค่ะ
มันมีเปลี่ยนแปลงเลขพอเสริฐไม่เคยเปลี่ยนแปลง
ค่ะ
ไผมากก็คือเลขตัวเก่าคือจังไอ้ทั่วไอ้ชุดพออันนี้
ครับผม ที่เพิ่นมาทางไก่บ่ครับ
แมนครับแมนครับ
ค่ะ
เอาจังไหนกะชัดเจนละบาดนี้แนวทางของพ่อเสริฐงวดวันที่16กันยายน2565เอ้า65วิ่งหาวิ่ง6 1ห้วยสิบอกเลขพศซะบ่พ่อ
บ่แน่แล้ว
บ่แน่นะ
บ่แน่แล้วบ่แน่แล้ว
เอาจังไหนกะขอบคุณพ่อเสริฐได้หลายครับผมที่แบ่ง
ครับผม
ค่ะ
ปันแนวทางครับผมขอบคุณคร
ครับผมสาธุ
ขอบคุณค่
ับ
สาธุสาธุ
ะ ค่ะเนาะค่ะพี่น้องก็ชัดเจนแล้วเนาะค่ะก็ได้รับฟังแนวทางจากพ่อเสริฐแล้วเนาะค่ะ ค่ะงวดที่แล้วของพ่อเสริฐกับเขาเนาะค่ะพี่น้องค่ะงวดนี้แอดก็มาติดตามฝากตอนพี่น้อง FC เนาะค่ะพี่น้องค่ะเดี๋ยวโค้งสุดท้ายเนาะค่ะพ่อเสริฐบอกว่าสิฟันให้เหลือ เม็ดเดียวเนาะค่ะพี่น้องแอดสิมาติดตามฝากตอนพี่น้อง FC เนาะค่ะพี่น้อง FC ท่านใดที่เข้ามาแล้วเนาะค่ะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเนาะค่ะเพื่อสิบ่ได้พลาดข่าวสารเด็ดๆดีๆจากทางช่องคองพารวยเนาะค่ะก็ขอขอบคุณพี่น้อง FC ทุกท่านเนาะค่ะที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้ทางช่องเนาะค่ะแอดกสิหาคลิปเด็ดๆดีๆมาฝากตอนพี่น้อง FC เนาะค่ะก็สำหรับคลิปนี้เนาะค่ะแอดก็ขอฝากไว้แค่นี้ก่อนนะคะคลิปหน้าเจอกันใหม่สวัสดีค่ะ